สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร วันนี้พามาดูแปลงนา ที่ตำบลวังไม้ขอนอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ ดูครับแปลงนานี้ใช้ ใบหยก ของเราหวานครับ โอ้ยดูรวงครับพี่น้องครับ โอ้ สมบูรณ์มากเลยครับข้าว ดูครับพี่น้องครับ โอ้ ออกหมดแล้วครับตอนนี้ นี่ครับดูรวงครับพี่น้อง สวยงามมากครับ หญ้าไม่มีแมลงก็ไม่กวน โอ้ ดูครับ สวยงามจริงๆ นี่ครับ ใช้ใบหยกของเราหว่านไป แค่1ครั้งเองนะครับ แปลงนี้ โอ้งามมากเลย ข้าวรวงใหญ่ ดูครับพี่น้องครับ โอ้ รวง นี่ครับ เขียวธรรมชาติเขียวไม่ล่อแมลงครับ ดูครับพี่น้องครับสมบูรณ์มากครับ รวงสุดยอดจริงๆ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ